เขาเรียกว่าเป็น เป็นพฤติกรรมเลียนแบบนะครับของศิลปิน แต่ว่า รัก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 มากนะครับ เชียร์แมนยูเหรอแล้วแต่ดิไม่ได้ว่าไม่เป็นไรเลย วันนี้วันนี้เสียงดังมากนะ นี่นี่แปลว่ามาแล้วฮะ มาแล้วเหรอ
อารมณ์มาแล้วมา
กึ่มกึ่มเหรอ
เยอะเลย
อ๋อไม่กึ่มแล้วเหรอไปแล้วไปไกลแล้วเหรอ โอ้ไปไกลแล้วเหรอครับโอ้ยอย่าเพิ่งรีบไปรอด้วย เอาละอย่าเพิ่งรีบไปเพลงต่อไปเพลงช้าๆกันมาดีกว่านะครับผมมาร้องเพลงนี้ ถูกต้องครับ ดังได้ชวนร้องนะครับเพลงนี้นะ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำ สิ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะเป็นคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นาน แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป โอ้ยเสียงดังมาก คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรดังๆต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นาน แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ ก็เพียงเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ถ้าจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย I love you ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับผมถ่ายรูปครับ ผมร้องใคร เอก มาตังนะฮะ วันนี้ไม่ออกด้วย นะครับผม <laughs> มันดีใจอะไรจริงจังขนาดนั้น
เจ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 
แล้วก็เป็นวันนี้เป็นยืนยืนสองคนสุดท้ายนะ เจเจออกนะครับผมก็เสียใจกับเจเจด้วยแต่ว่าน้องมีความสามารถมากที่ว่าอนาคตคงอีกไกลแน่ๆนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ไปร้องเวทีเดอะสตาร์สิบเอ็ดมาก็รู้สึกแบบน้องๆทุกคนเก่งมากๆนะครับผมอะไรนะ อยู่ที่นู่น ครับ นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็หลายๆคนคงดูกันนะครับชอบไหมเมื่อวานนี้ นะผมว่าผมว่าผม คิดถึงคิดถึงบรรยากาศที่ที่กลับไปร้องเวทีเดอะสตาร์ทุกครั้งนะครับผม ครับ วันนี้เห็นหลายคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลใส่เสื้อแมนยูมานะจริงๆแล้วผมอยากใส่ลิเวอร์พูลมามาก แต่ผมมากครับผมครับแต่ว่าผมก็แบบว่าเกรงใจพี่ๆแมนยูด้วย พี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปนั่งไปนั่งที่ก่อนนั่งที่ก่อน ตั้งสติหน่อยตั้งสติหน่อย นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบก่อน นับหนึ่งถึงสิบก่อน เดี๋ยว ฟาดด้วยดอกกุหลาบเลย อันนี้ก็เป็นการแซวกันเล่นๆนะครับผมคือผมสนิทกับเขานะสนิทกับแฟนคลับจริงๆไม่มีอะไร อันนี้ให้ดีๆนะครับให้จริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับนั่งไปนั่งที่ก่อน
พี่ไว้ขอบคุณด้วยอ่ะ
เอาละไหนที่นี้ใครที่ยังไม่มีแฟนบ้าง ยังไม่